อ่ะ โอเคแล้วครับ บัดนี้ ครับ บัดนี้เนาะ กะ อันนี้เป็นผ้ายางครับ เป็นพลาสติกครับเนาะ พลาสติก เป็นผ้ายางที่ผมได้ซื้อมาใหม่ครับ กะบ่ทันได้มีรูหรอกครับ บ่ทันได้เจาะรูอยู่ครับเนาะ ครับ ผมบ่ได้ช่างเอาแบบเจาะรู มาเจาะรูเอาเองครับเนี่ย ผมจะมาเจาะเอาเองครับ เพราะว่าถ้าเฮาสั่งมานี่มันก็บ่ได้ตามต้องการของเฮา เฮาก็มาเจาะเอาเองเลยครับ มันจะได้ตามที่เฮาต้องการครับ ความระยะห่างระยะจากเส้นจากเส้นครับเนาะ ครับ กะวางทับผ้ายางครับเนาะ เอาผ้ายางวางทับเลยครับบัดนี้ ครับ ปูผ้ายางเลยครับ ผ้ายางนี่ก็คลุมไว้ครับเนาะ คลุมรักษาความชื้น รักษาหญ้าครับ ครับ และการระเหยของน้ำครับเนาะ บ่ให้ดินแห้ง บ่ให้หน้าดินแห้งครับ เฮาก็เอาพลาสติกนี่ ผ้ายางนี่คลุมไว้เลยครับ ก็มีสายน้ำหยดครับเนาะ มีสายน้ำหยด ท่อน้ำหยดครับ ก็มีเทปน้ำหยดครับ กะเฮาก็เอา ก่อนเฮาจะจั่งใดเฮาก็ต้องวางระบบน้ำหยดก่อนครับ วางแล้วก็เอาไว้ทางใต้ก่อนเลยครับ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งเอาขึ้นไปไว้เทิงหลังร่องเลยครับ ครับ บ่ต้องเพิ่มมาขึ้นไว้เทิงหลาย เอาลงไปทางใต้ก่อนครับ เพราะว่าเวลาเฮาเจาะครับเนาะ เฮาเจาะนี่มันจะทะลุลงไปผ้ายาง เดี๋ยวมันจะมาถืกกับสายน้ำหยดครับ เดี๋ยวมันจะขาด เพราะว่าผมมีแนวเจาะครับเนาะ อาจจะเป็นอันโบราณแน่ มันเป็นแบบเก่าๆแน่ครับ ผมบ่มีเครื่องมือเจาะครับเนาะ ผมได้เอาแบบโบราณแน่ เครื่องมือเจาะผ้ายางครับ ผมได้เอาไอ้สายน้ำหยดนี่ครับ ลงเอาไว้ทางใต้ก่อน ข้างๆร่องครับเนาะ ผมก็คลุม ผมก็ต้องคลุมพลาสติกก่อนครับบัดนี้ เพื่อนๆ ตัวนี้ลงไว้ข้างใต้ก่อนครับ ข้างๆร่องก่อนครับ ครับ ผมก็ได้คลุมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พุ่นน่ะ ยาวมาได้พุ่นแล้วครับ ครับ คลุมร่องไว้เลยครับบัดนี้ พยายามอย่าให้ผ้ายางนี่ยับเลยครับ อย่าให้มันยับ ให้เขาพื้อออกมาได้เต็มที่เลยครับเนี่ย อย่าให้ผ้ายางยับยุยี่ครับ เวลาเจาะรูนี่ก็จะได้สวยงามครับ เนี่ย ครับ โอเคเลยครับเนี่ย ครับ มาที่นี่ผมก็จะเจาะครับเนาะ เจาะอันประมาณ 30 เซนหรือว่า 50 เซน แล้วแต่เพื่อนๆครับ มักแบบใดระยะแบบใดครับเนาะ ก็ตามใจเลยครับ แล้วแต่เฮาจะเจาะกว้างเจาะแบบใดก็ได้ครับ ระยะ 40 เซน 50 เซนครับ เป็นกระป๋องครับเนาะ สูตรโบราณแน่ เพราะว่าผมบ่มีเครื่องมือเจาะ ผมก็เลยเฮ็ดแบบเอาง่ายๆนี่ครับ นี่เพื่อนๆ ครับ เป็นกระป๋องครับ เป็นป๋องสีก็ได้ครับเนาะ เป็นกระป๋องสี ถ้าอยากได้ฮูน้อยครับเนาะ อยากได้รูผ้ายางน้อยๆ ก็เอากระป๋องสีตัวน้อยก็ได้ครับ ครับ ของผมใส่กระป๋องสีตัวก็ใหญ่เติบอยู่ครับเนาะ ครับ เฮาก็เอากระป๋องมาปึ๊บนี่ ก็มาเจาะเลยครับเนาะ มาเจาะเนี่ย เจาะก้นกระป๋องครับ ให้ทะลุเลยครับเนี่ย เห็นบ่ครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ ผมเอาตะปูเจาะครับ เจาะหลายๆ รูเลยครับเนี่ย ให้เขามีอากาศครับ อากาศครับ แล้วก็เฮาก็ดังไฟแล้วครับ เฮาก็เตรียมถ่านนี่ครับ เป็นถ่านครับ ถ่านนี่ครับเนาะ ถ่านที่เขาเจ้าเผานะครับเนาะ เป็นถ่านนี่แหละ ถ่านเตานี่แหละครับ เอาถ่านมาจากสี่ห้าก้อนครับ แล้วก็มาดังไฟ ดังไฟใส่กระป๋องครับ ดังไฟหาฟืน หาเสี้ยนฟืนนิดหน่อยครับเนาะ เป็นฝอยเป็นหยังล่ะ มาก่อไฟในกระป๋องครับ แล้วก็เอาถ่านลงไปเลยครับ เอาถ่านลงไปจากสี่ห้าก้อน ก็ถิ่มไว้จักประมาณคราวหนึ่งครับเนาะ ปล่อยไว้คราวหนึ่งให้ไฟเขาติด ให้ถ่านติดครับเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหล็กแล้วครับ เหล็ก คันใส่ไม้นี่บ่ได้ครับ เพราะว่าไฟจะไหม้ไม้ครับเนี่ย หม่องเนี่ยครับ ผมจะเจาะรูอีกครับเนี่ย ทะลุออกมาข้างๆ กระป๋องครับ แล้วก็ใส่ลวดมัดครับเนาะ มัดเหล็กไว้ เพราะว่าบ่ให้กระป๋องเขาเคลื่อนได้ครับ เนี่ย ผมว่า แล้วแต่ผู้มักครับเนาะ แต่ผมก็อยากได้กระป๋องน้อยกว่านี้ดอก ครับ โอเคครับ อันนี้ผมดังไฟไปเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะเจาะเลยครับบัด ฮ้อนเลยครับนี่ ฮ้อนแล้วนี่พี่นะ ความร้อนครับนี่ ของกระป๋อง ฮ้อนเลย มึงเนี่ย ฮ้อนครับ ฮ้อน บ่ต้องไปเน้นนะครับ บ่ต้องเน้นกระป๋อง เบิ่งแล้วครับบัดนี้ จั่งซี้ครับ ระยะห่างกะตามต้องการเลยครับ นี่ครับ ขึ้นสิแล้วครับเด้อ นี่ครับ งามเลยครับ นี่เห็นบ่นี่ เจาะงามๆก็ได้ครับ ถ้าเป็นกระป๋องน้อยกว่านี้แป๊บหนึ่งก็ได้ครับ ครับ ก็รื้อขอบผ้ายางขึ้นครับ ครับเนี่ย รื้อขอบผ้ายาง รื้อขอบพลาสติกขึ้นก่อนครับเนาะ อีกด้านหนึ่ง เนี่ย เอาขึ้นมาไว้เลยครับ เอาสายน้ำหยดนี่ ท่อน้ำหยดนี่ขึ้นเทิงๆเลยครับบัดนี้ เนี่ย ขึ้นเทิงเลย ครับ เอาขึ้นเทิงเลยครับ วางไปเลยครับ คลุมอีกเทื่อนึงครับเนาะ คลุมไว้ครับ เพื่อนๆ นี่คลุมไปเลย คลุมไอ้สายน้ำ ท่อน้ำหยดไปเลยครับ เอาก้อนขี้ดิน เอาก้อนหิน เอาเต็งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวก็จั่งไปหาบักจกบักจอก มาขุดดินถมอีกทีนึงครับเนาะ ขอบผ้ายาง เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือสายท่อน้ำหยดครับเนี่ย เทปน้ำหยดครับ วางทับคือเก่าครับ ผ้ายางคลุมไปเลย เนี่ยครับ เพื่อนๆ เฮาก็เอาหมากจกหมากจอกของเฮานี่ครับ ขุดเอาดินนี่มาเต็งไว้ก่อนครับเนาะ กันลมมา กันลมมาทางผ้ายางเฮาครับเนาะ ลมเขาจะมาปีนผ้ายางเฮาขึ้น เนี่ยครับ พุ่นครับ <coughs> สมนี่ก็เจาะเรียบร้อยแล้วครับพุ่น หลุมลึกประมาณสัก5 เซนก็ได้ครับ5 เซน เพราะว่าจะได้หยอด พวกอันพวกกระดานครับเนาะกันปลวก หลุมซ้ำนี่เด้อครับนี่บ่ต้องลึกครับ ครับเนี่ย ใกล้ๆกับสายกับไอ้ เทน้ำหยดแล้วครับ ครับนี่ก็เป็น กันปลวกครับกระดานครับ กระดาน ครับ ลองกดหลุมเลยครับ ครับนี่ก็คือ เมล็ดพันธุ์ครับแตงกวา แตงร้าน ลูกผสมครับ ครับ ครับ หยอดเมล็ดเลยครับบัดนี้ หยอดเม็ดแตงเลยครับ หลุมละ3ในครับ หลุมละ3เม็ดครับ ก่อนจะเอาเม็ดแตงลงนี่ เอามือของเฮานี่เคลียร์ดินลง ถมปากหลุมก่อนครับ เพราะว่าเราจะได้ถมอัน ฝาดานไว้ครับ เนี่ย แล้วก็จัง หยอดเมล็ดตามทีหลังครับ เอา 3 เม็ด 3 ในพอ ถ้ามันออกกะจั่งค่อยๆถอนถิ่มครับ ให้มันเหลืออยู่สอง เพิ่มครับ เพิ่ม เอาใส่ใบตองก็ได้ครับ เฮ็ดเป็นนั่นกล้วยครับเนาะ เทใส่กล้วยใบตองแล้วก็จั่งเอามือของเฮานี่หยิบเมล็ดครับ ประมาณ 5 หรือ 6 มื้อครับเนาะ คันอากาศบ่หนาวเขาก็สิงอกเร็วครับ ถ้าอากาศร้อนขึ้น เขาก็บ่เกิน 4-5 มื้อเขาก็งอกเลยครับ เม็ดแตง ในแตง ครับ ก็พาเพื่อนๆเขามาเบิ่งครับ ว่าเขาจะงอกดีบ่ครับเนาะ ครับ เม็ดแตงครับ ในแตง หลังจากที่ได้คลุมผ้ายางครับเนาะ ได้วางระบบน้ำหยดไปแล้วก็ ครับ แล้วก็มาหยอดเมล็ดครับเนาะ ได้ 4-5 มื้อแล้วครับเนาะ ยังบ่ทันถึงอาทิตย์ดอกครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆครับเนาะ นี่ครับ เขาจะงอกขึ้นมาได้สามต้นพอดีครับเนาะ เนี่ย ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องถอนถิ่มไปเลยครับ ให้เหลืออยู่สองครับเนี่ย ถอนออกต้นหนึ่งครับ เราก็เลือกเอาเลยครับ ต้นที่สมบูรณ์ ต้นที่จะเป็นตาเฮาเอาไว้ครับเนาะ เราก็เลือกเอาไว้ครับ ถอนออก เฮาควรเอาไว้สอง เฮาต้องเอาไว้อันสองครับเนาะ สองต้นต่อหลุมครับ เนี่ย งอกดีอยู่ครับเพื่อนๆ มีหญ้าเฮาก็เอามือหยิบออกนำครับ เนี่ย ถอนออกเลยนะครับนี่ ถอนถิ่มเลยครับ นี่สอง เขาก็จะใหญ่เร็วครับ ต้นก็จะอวบ มีหญ้าก็ถอนออกครับ อันนี้ออกเลยครับเนี่ย งอกดีอยู่ครับ ถ้ามีสองสี่ก็เอาไว้เลยครับนี่ บ่ได้ถอนหรอกครับ บ่ต้องถอนทิ้ง ตัวนี้ก็ดกออกเลยครับ มาดกออกถอนออกเลย เนี่ย ตัวนี้ เอาครับ คลิปนี้คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเนาะ ครับ ครับ คลิปหน้าพู้นแหล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาลงคลิปให้เบิ่งอีกครับเนาะเพื่อนๆ ผมจะมาอันขึงตาข่ายครับ มาหยั่งตาข่าย ขึงตาข่ายครับ ให้เบี้ยแตงของเขานี่ ให้ต้นแตงของเขาสูงขึ้นมาก่อนครับเนาะ ประมาณสักคืบหนึ่งครับ ก็เริ่มขึงตาข่ายแล้วครับเนาะ ปักหลักเลยครับ ขุดแล้วก็ปักแนวหลักเลยครับ บาดนี้เฮาจะได้ฝังหลักแล้วก็ขึงตาข่ายครับเนาะ ครับ คลิปหน้าเลยครับ ครับ คลิปนี้คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ